ลองจินตนาการครับว่าถ้าโลกทั้งใบถูกมหาอำนาจเพียงสองชาติเนี่ยหยิบปากกาขึ้นมาแล้วขีดเส้นแบ่งครึ่ง ไม่มีใครถามครับว่าชาวอเมริกา ชาวแอฟริกา หรือชาวเอเชียว่าพวกเขาจะคิดยังไง นี่คือเรื่องจริงในประวัติศาสตร์นะครับ และมันถูกเรียกว่าสนธิสัญญา Tordesillas ครับ สวัสดีครับหมอบีมนะครับจากช่อง TheDocDiary ครับกลับสู่รายการ TheDPodcast กันอีกแล้วนะสำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องที่อาจจะเรียกได้ว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องเล่าที่เคยเล่าไปก่อนหน้าประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ก่อนก็ว่าได้นะครับเป็นช่วงที่พวกเหล่าชาติมหาอำนาจทางยุโรปครับเริ่มไปออกล่าอาณานิคมอะไรอย่างนี้แต่ทุกท่านทราบกันไหมครับว่าพอเขาไปออกล่าอาณานิคมในระยะแรกๆแล้วเนี่ยพอได้แผ่นดินมาปุ๊บเขาก็ต้องมานั่งแบ่งกันครับว่าใครจะครอบครองดินแดนส่วนไหนมันเป็นช่วงที่เหมือนกับคนยุโรปก็คงตื่นเต้นนะนะว่าแบบเฮ้ยเราไปเจอทั้งโลกเก่าที่เราแบบตั้งใจจะไปมานานแล้วอย่างพวกหมู่เกาะเครื่องเทศและแถมยังไปเจอดินแดนใหม่อีกอย่างอเมริกาที่อยู่ทางอีกฝั่งหนึ่งของมหาสมุทรก็กลายเป็นว่าทีนี้ครับต้องมานั่งคิดว่าดินแดนที่ไปเจอเนี่ยมันจะเป็นของใครมันก็เลยเกิดสนธิสัญญาขึ้นมาครับเพื่อแบ่งดินแดนกันและวันนี้ครับจะพาทุกท่านเนี่ยไปดูเรื่องราวของสนธิสัญญานั้น ก่อนอื่นเลยนะครับขอกลับมาปูพื้นฐานก่อนครับว่าในยุคนั้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างในยุคเวลานั้นนะครับมันเป็นช่วงศตวรรษที่สิบห้าครับมันเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยนะครับของแผนที่โลกของเราเลยก็ว่าได้ครับเพราะเมื่อทางยุโรปเองเนี่ยเขาเริ่มมองหาดินแดนใหม่ๆครับแล้วเขาก็มองหาเส้นทางจะทำยังไงก็ได้เพื่อจะไปถึงยังหมู่เกาะที่เรียกว่าหมู่เกาะเครื่องเทศหรือดินแดนแห่งเครื่องเทศครับดินแดนแห่งนี้ครับเขาทราบกันดีอยู่แล้วว่ามันเป็นดินแดนของชาวเอเชียพวกเขาครับต้องการทั้งพวกเครื่องเทศแล้วก็สินค้าอื่นๆไม่ว่าจะเป็นพวกสิ่งทอหรือแม้แต่สินค้าฟุ่มเฟือยครับพวกเขาครับตั้งใจว่าจะไปตรงนี้ให้ได้แล้วก็จะต้องไม่พึ่งพากับเส้นทางทางบกถามว่าทำไมเหรอครับเพราะว่าเส้นทางทางบกตอนนั้นครับถ้าเราดูจากแผนที่เนี่ยมันเต็มไปด้วยอุปสรรคต่างๆ โดยเฉพาะในแถบประเทศตุรกีในปัจจุบันนะครับที่ตอนนั้นเนี่ยมันคืออาณาจักรออตโตมันแล้วก็มีชาวมุสลิมเนี่ยปกครองอยู่ครับมันเลยทำให้พวกเขาเนี่ยคิดว่าเฮ้ยจะไปยังไงก็ได้โดยที่ไม่ต้องผ่านเส้นทางนี้เพราะแน่นอนแหละชาวคริสต์กับมุสลิมหนึ่งเขาก็ไม่ได้ถูกกันอยู่แล้วและอีกอย่างหนึ่งคือตอนนั้นเนี่ยพอชาวออตโตมันหรือชาวมุสลิมนะครับเขาครอบครองดินแดนตรงนั้นการเดินทางผ่านดินแดนของเขาก็จะต้องมีการจ่ายภาษีต้องเสียพวกค่าผ่านทางให้กับดินแดนพวกนี้อยู่ดังนั้นเลยครับพูดง่ายๆก็คือต้องการลดต้นทุนนั่นแหละจะทำยังไงครับที่จะเดินทางไปยังเอเชียได้ด้วยความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีทางการเดินเรือนะครับของชาวยุโรปมันก็ทำให้เขาเนี่ยมองว่าการเดินเรือครับหรือการเดินทางทางทะเลเนี่ยอาจจะเป็นทางเลือกใหม่ที่ท้าทายแล้วก็อาจจะเต็มไปด้วยความเสี่ยงอยู่ สำหรับโปรตุเกสนะครับพวกเขาเนี่ยถือได้ว่าเป็นชาติเล็กๆครับที่อยู่ริมขอบของคาบสมุทรไอบีเรียถ้าดูตามแผนที่นะครับก็คือง่ายๆก็คือทางตะวันตกสุดครับของทวีปยุโรปและตอนนั้นครับพวกเขาเองก็มองว่าเขาจะต้องก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำทางการสำรวจในยุคสมัยนั้นนะครับมีเจ้าชายพระองค์หนึ่งครับซึ่งเป็นเจ้าชายโปรตุเกสคือเจ้าชายเฮนรี่เดอะเนวิเกเตอร์นะครับพระองค์ครับได้ทรงลงทุนมหาศาลในการสร้างศูนย์วิจัยทางการเดินเรือแล้วก็สนับสนุนนักสำรวจต่างๆให้ออกเดินทางไปยังทวีปแอฟริกาและในปี หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ครับวาสโกดากามาครับนักเดินเรือชาวโปรตุเกสได้เดินเรือถึงเมืองกาลิกัตครับทางใต้ของอินเดียทำให้โปรตุเกสครับกลายเป็นมหาอำนาจทางการค้าแห่งแรกของยุโรปในเวลาเดียวกันนะครับเพื่อนรักเพื่อนร้ายครับเพื่อนบ้านอย่างสเปนที่เพิ่งจะรวมชาติได้ไม่นานนะครับจากการแต่งงานของพระนางอิซาเบลล่าแห่งคาสติลและพระเจ้าเฟอร์ดินานด์แห่งอารากอนก็ได้มองหาหนทางครับที่จะแข่งขันกับโปรตุเกสเช่นเดียวกันพวกเขาครับจึงตัดสินใจเดิมพันครั้งใหญ่กับผู้ชายที่ชื่อคริสโตเฟอร์โคลัมบัส ในปี หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ครับทางสเปนให้การสนับสนุนคริสโตเฟอร์โคลัมบัสให้ออกเดินทางด้วยเรือไปทางทิศตะวันตกโดยหวังว่าในเมื่อโลกมันกลมครับก็จะเป็นการอ้อมไปจนถึงเอเชียให้ได้แต่สิ่งนี้ครับมันกลับยิ่งใหญ่กว่านั้นเพราะว่าคริสโตเฟอร์โคลัมบัสครับได้ค้นพบโลกใหม่หรือว่าทวีปอเมริกาซึ่งแม้ตอนนั้นนะครับเขาก็ยังเชื่อครับว่ามันคืออินเดียก็ตามแต่อย่างไรก็ดีครับการค้นพบครั้งนั้นเนี่ยถือได้ว่าเป็นการเปลี่ยนชะตาประวัติศาสตร์ของโลกของเราเนี่ยไปตลอดกาลเลย การค้นพบของโคลัมบัสนะครับทำให้เกิดปัญหาในเรื่องของการแบ่งดินแดนครับเพราะตอนนั้นครับทั้งสเปนและโปรตุเกสเนี่ยก็ต่างอ้างสิทธิ์เหนือดินแดนใหม่โปรตุเกสเนี่ยก็มองว่าเส้นทางทางตะวันออกทั้งหมดครับที่เขาล่องเรือผ่านแอฟริกาไปยังเอเชียเนี่ยมันเป็นของพวกเขาและสเปนครับเขาก็เชื่อว่าโลกทางฝั่งตะวันตกที่เขาไปค้นพบมาใหม่อ่ะหรือทางอเมริกาเนี่ยมันเป็นของเขาครับแต่ประเด็นคือโลกมันกลมไงครับเมื่อโปรตุเกสเนี่ยมองว่าเส้นทางทางตะวันออกทั้งหมดเนี่ยมันเป็นของเขาแต่สเปนครับมองว่าทางตะวันตกทั้งหมดเนี่ยมันเป็นของเขาเหมือนกันก็กลายเป็นว่าดินแดนทั้งสองอ่ะเอาจริงๆแล้วมันก็มาบรรจบกันพอโลกของเรามันกลมก็กลายเป็นว่าทีนี้แหละจะแบ่งกันยังไง ความขัดแย้งในครั้งนั้นนะครับก็เลยนำไปสู่การแทรกแซงของสมเด็จพระสันตะปาปาที่กรุงโรมครับ และท้ายที่สุดครับองค์สมเด็จพระสันตะปาปาเนี่ยก็ต้องเข้ามาไกล่เกลี่ยแล้วก็นำไปสู่ข้อตกลงที่เรียกว่าสนธิสัญญา Tordesillas สาระสำคัญของสนธิสัญญานี้นะครับก็คือการที่ว่าได้มีการขีดเส้นครับแบ่งโลกทั้งใบโดยใช้เส้นลองจิจูดที่สามร้อยเจ็ดสิบลี้ทะเลครับจากทางตะวันตกของหมู่เกาะเคปเวิร์ดซึ่งทิศตะวันออกของเส้นนี้นะครับก็จะถูกแบ่งให้เป็นของทางโปรตุเกสและก็ทางทิศตะวันตกของเส้นนั้นครับก็จะตกเป็นของสเปนผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนะครับโปรตุเกสเนี่ยก็จะได้สิทธิ์เหนือดินแดนที่ต่อมาครับก็จะกลายเป็นบราซิล เพราะว่าเจ้าเส้นนี้เนี่ยมันเข้าอยู่ทางตะวันออกเนี่ยของทวีปอเมริกาใต้พอดี แล้วก็ได้สิทธิ์การครอบครองดินแดนเดินเรือเนี่ยไปยังแอฟริกาและเอเชีย รวมถึงอินเดียและหมู่เกาะเครื่องเทศทั้งหลายครับ เลยเป็นที่มาว่าทำไมเราเห็นโปรตุเกสเนี่ยเข้ามาในยุคของกรุงศรีอยุธยามากกว่า แทนที่จะเป็นสเปนหรือว่ายุโรปชาติอื่นๆ ขณะที่เพื่อนรักเพื่อนร้ายนะครับอย่างสเปนเนี่ยก็ได้สิทธิเหนือทวีปอเมริกาส่วนใหญ่ครับเสมือนเป็นใบเบิกทางนะครับให้พวกเขาเนี่ยเกิดเป็นจักรวรรดิสเปนที่ยิ่งใหญ่ในโลกใหม่ขึ้น อย่างไรก็ตามนะครับถ้าเราวิเคราะห์กันดีๆเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าโลกทั้งใบครับถูกปฏิบัติราวกับว่าเป็นเค้กก้อนหนึ่งที่แบ่งกันเนี่ยด้วยเส้นตรงบนแผนที่ไม่มีใครครับถามความเห็นของผู้ที่อยู่อาศัยในดินแดนเหล่านั้นเลย จึงเหมือนครับนี่เป็นจุดเริ่มต้นของการล่าอาณานิคมในโลกสมัยใหม่ที่จะเปลี่ยนโฉมหน้าประวัติศาสตร์ของโลกเนี่ยไปอีกหลายศตวรรษเลยครับ แม้ว่าเส้นสมมุตินะครับที่กรีดลงบนแผนที่เนี่ยจะดูเหมือนเป็นการแก้ปัญหาอย่างสันติครับระหว่างโปรตุเกสกับสเปน แต่ในความเป็นจริงแล้วครับสิ่งนี้มันเป็นจุดเริ่มต้นของดราม่าที่จะลุกลามไปทั้งโลกเลยครับเหตุผลง่ายๆก็คือพี่ใหญ่สองประเทศเนี่ยเขาก็เล่นแบ่งกันเองใช่ไหมครับเพื่อนๆในยุโรปล่ะครับเขาจะว่ายังไงเขาก็ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรทั้งนั้นใครเขาจะยอมล่ะครับทีนี้ประเทศอื่นๆในยุโรปนะครับก็ไม่เคยยอมรับหรอกครับว่ามันมีสนธิสัญญานี้เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นอังกฤษฝรั่งเศสหรือเนเธอร์แลนด์ครับก็เห็นว่าการแบ่งโลกแบบนี้เนี่ยโดยที่พวกเขาเนี่ยไม่ได้ประโยชน์อะไรทั้งสิ้นเขาก็มองว่ามันไร้สาระนะครับแล้วเขาก็ปฏิเสธที่จะยอมรับครับดังนั้นเลยครับพวกเขาเองก็เริ่มที่จะออกแสวงหาอาณานิคมของตัวเองครับจึงเกิดเป็นจุดชนวนให้เกิดสงครามอาณานิคมขึ้นครับในช่วงศตวรรษที่ สิบหกถึงสิบแปด ที่มันได้แพร่กระจายเนี่ยไปทั่วทั้งโลกเลยหรือแม้แต่ชนพื้นเมืองนะครับก็กลายเป็นว่าพวกเขาเนี่ยไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียงเลยครับไม่ว่าจะเป็นชนพื้นเมืองในอเมริกาชนพื้นเมืองในแอฟริกาหรือในเอเชีย ชนพื้นเมืองเหล่านี้นะครับหรือว่าเป็นเจ้าของบ้านเดิมเนี่ยไม่ได้ถูกนับว่ามีสิทธิ์ในดินแดนของตัวเองด้วยซ้ำผลก็คือครับไม่ว่าจะเป็นอารยธรรมแอสเท็กอินคาในทวีปอเมริกาเนี่ยก็ถูกพิชิตและก็ล่มสลายลงหรือแม้แต่ดินแดนในแอฟริกาหลายแห่งนะครับก็กลายเป็นแหล่งของการค้าทาสมหาศาลเลยครับรวมถึงเอเชียเองครับเหล่าบรรดาเมืองท่าทั้งหลายหรืออาณาจักรต่างๆเนี่ยก็ค่อยๆถูกยึดครองไปทีละแห่งราวกับว่าตอนนี้ครับโลกเนี่ยถูกซื้อขายบนโต๊ะประชุมโดยที่ผู้อาศัยที่อยู่จริงๆเนี่ยกลับถูกทำให้เงียบเสียงแล้วก็ไม่รู้หรอกครับว่าบ้านของตัวเองเนี่ยจะถูกขายหรือถูกใครเข้ามาครอบครองกลายเป็นว่าสุดท้ายครับมันก็เกิดเป็นผลกระทบในระยะยาวตามมาอย่างเช่นชาวบราซิลนะครับเขาก็เน้นที่จะพูดภาษาโปรตุเกสเป็นหลักหรือพวกชาวอเมริกาใต้นะครับในประเทศอื่นๆที่เขาพูดภาษาสเปนรวมไปถึงพวกมาเก๊านะครับที่เคยได้รับอิทธิพลมาจากโปรตุเกสมาก่อนก็เลยเป็นต้นกำเนิดของพวกทาสไข่หรืออารยธรรมผสมผสานที่เราเห็นในปัจจุบันครับ เส้นตรงที่เคยถูกขีดขึ้นไว้นะครับบนแผนที่โลกเนี่ยในช่วงปี หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ดูเหมือนว่าจะมีอำนาจในการกำหนดโชคชะตาของทวีปต่างๆครับแต่เมื่อเวลาผ่านไปนะครับไม่ถึงสองศตวรรษครับมันก็เริ่มแตกร้าวและค่อยๆล่มสลายลงภายใต้พลังใหม่ที่กำลังจะเปลี่ยนโลกของเราอีกครั้งหนึ่งในช่วงศตวรรษที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด นะครับก็ได้มีพี่ใหญ่หรือมหาอำนาจทางทะเลใหม่ครับอย่างอังกฤษและฝรั่งเศสที่ได้เลือกที่จะออกเดินทางบ้างและพวกเขาครับก็เดินเรือข้ามมหาสมุทรพี่ใหญ่ทั้งสองนะครับพวกเขาเนี่ยก็ไม่เคยยอมรับสนธิสัญญา Tordesillas เลยเพราะว่าพวกเขาเนี่ยไม่มีชื่ออยู่ในข้อตกลงตั้งแต่แรกอยู่แล้วผลลัพธ์ก็คือครับพวกเขาก็เลือกที่จะสถาปนาอาณานิคมใหม่ในอเมริกาเหนือหรือในหมู่เกาะแคริบเบียนเพื่อที่จะแข่งกับสเปนหรือโปรตุเกสโดยตรงและในทุกๆสัจธรรมของโลกใบนี้ครับมีเกิดอยู่มีตั้งอยู่และก็ต้องมีดับไปโปรตุเกสครับที่เคยยิ่งใหญ่ในช่วงศตวรรษที่ สิบห้าถึงสิบหก เนี่ยตอนนี้พวกเขาเริ่มที่จะอ่อนแอลงครับจนกระทั่งในปี หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ ครับโปรตุเกสเนี่ยถูกผนวกเข้ากับสเปนครับหรือในชื่อที่เรียกว่า The Iberian Union หรือสหภาพไอบีเรียทำให้ความรุ่งเรืองของโปรตุเกสในเอเชียและบราซิลครับก็ถูกครอบครองโดยมหาอำนาจใหม่และเส้นแบ่ง Tordesillas ครับก็แทบจะไม่มีความหมายไปโดยปริยายถึงแม้บนกระดาษนะครับโลกจะถูกแบ่งด้วยหมึกและปากกาครับแต่ในความเป็นจริงมหาอำนาจยุโรปใหม่อย่างอังกฤษฝรั่งเศสและเนเธอร์แลนด์เนี่ยกำลังรุกเข้ามาแย่งชิงดินแดนเหล่านั้นไป ทำให้สนธิสัญญาที่มีอดีตพี่ใหญ่ทั้งสองเนี่ยได้ทำกันมันก็กลายเป็นเพียงแค่ประวัติศาสตร์เก่าที่ไม่มีใครเนี่ยจะยอมที่จะทำตามครับ สนธิสัญญา Tordesillas นะครับไม่ใช่แค่ข้อตกลงธรรมดาครับแต่มันคือเส้นปากกาที่เปลี่ยนโฉมหน้าของประวัติศาสตร์โลกมันสะท้อนอำนาจของทั้งสองจักรวรรดิผู้ยิ่งใหญ่ในเวลานั้นทั้งสเปนและโปรตุเกส ที่เชื่อว่าพวกเขาครับสามารถแบ่งโลกออกเป็นสองซีกได้ตามใจ สเปนครับได้ครอบครองดินแดนส่วนใหญ่ของอเมริกาและก่อให้เกิดเป็นจักรวรรดิที่ร่ำรวยที่สุดในโลกยุคนั้น ขณะที่โปรตุเกสครับได้ครอบครองเส้นทางสู่เอเชียแล้วก็ดินแดนของบราซิลกลายเป็นว่าพวกเขาครับคือผู้วางรากฐานของการค้าโลก แต่เบื้องหลังความยิ่งใหญ่เหล่านี้ครับกลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของยุคล่าอาณานิคมที่โลกของเราเนี่ยจะไม่มีวันลืมไม่ว่าจะเป็นสงครามระหว่างจักรวรรดิในยุโรปการแย่งชิงทรัพยากรและดินแดนต่างๆหรือแม้แต่กระทั่งความทุกข์ของชนพื้นเมืองที่กลายเป็นเพียงผู้ที่ไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียง สุดท้ายแล้วครับเส้นหมึกเส้นนี้ที่ถูกขีดขึ้นมันก็ไม่ได้แบ่งแค่แผนที่โลกนะครับ แต่มันเป็นการแบ่งชะตากรรมของผู้คนอีกนับล้านเลยครับ และนี่คือสนธิสัญญาที่พิสูจน์แล้วว่าอำนาจบางครั้งอาจจะทรงพลังยิ่งกว่าพรมแดนธรรมชาติใดๆก็ตาม เอาละครับ เป็นยังไงบ้างเอ่ยสำหรับเรื่องราวที่นำมาฝากกันในวันนี้ ฟังดูแล้วมันอาจจะเป็นเพียงแค่เหมือนกับสองประเทศเขาแบ่งเค้กกันนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วครับ ถ้าเราคิดดูดีๆ มันก็คือชีวิตของผู้คนนับหมื่นนับแสนนับล้านคนเลยนะครับ ที่อาศัยอยู่บนเค้กก้อนนั้น พอแบ่งไปแบ่งมาครับ คนอื่นที่จะมากินด้วยเขาก็ไม่เห็นด้วยซะงั้น กลายเป็นว่าเค้กก้อนนั้นสุดท้ายก็ต้องถูกสับจนเละไปเลย มันก็เช่นเดียวกันนะครับ สุดท้ายแล้วประวัติศาสตร์ของโลกเราเนี่ย มันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงไป สำหรับใครที่ชื่นชอบเรื่องนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กันด้วยนะ แล้วไว้พบกันใหม่ครับในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ และนี่คือ TheDPodcast เรื่องราวดีๆ ที่อยากจะเล่า